เอาละครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของการให้ความรู้กับสมาชิกสหกรณ์กันครับ การเตรียมความพร้อมสมาชิกรายใหม่นะครับให้เข้าใจหลักการและก็การดำเนินงานในระบบสหกรณ์ควบคู่กับการส่งเสริมอาชีพ เพื่อให้สมาชิกมีรายได้เสริม เป็นอีกแนวทางในการสร้างความมั่นคง เข้มแข็งให้กับสมาชิก และการดำเนินงานของสหกรณ์ติดตามได้จากรายงานครับ
สมาชิกใหม่สหกรณ์การเกษตรเมืองกาฬสินธุ์จำกัด ได้เข้าอบรมสร้างการรับรู้ตามโครงการศึกษาอบรมสมาชิกใหม่ ที่สหกรณ์การเกษตรเมืองกาฬสินธุ์จำกัดจัดขึ้น เพื่อสร้างความเข้าใจในการเข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์ซึ่งในกิจกรรมครั้งนี้ได้มีการให้ความรู้หลักการให้สินเชื่อ การลดต้นทุนการผลิต รวมทั้งการส่งเสริมอาชีพเพื่อนำความรู้ไปปรับใช้ในการเพิ่มรายได้ในครัวเรือน
สหกรณ์การเกษตรเมืองกาฬสินธุ์จำกัดประวัติเดิม นะครับก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2493 ซึ่งแต่แรกเริ่มเดิมทีเป็นสหกรณ์ประเภทหาทุนสหกรณ์ปฏิรูปที่ดินบ้างกระจัดกระจาย ไปตามหมู่บ้านตำบลนะครับต่อมาเมื่อปี 2518 นะครับสหกรณ์ได้มีการเปลี่ยนแปลงฐานะคือควบเข้ากันนะครับเป็นสหกรณ์การเกษตรเมืองกาฬสินธุ์จำกัด นะครับซึ่งก็ได้ดำเนินกิจการมาหลายปีนะครับจนกระทั่งปัจจุบันวันนี้ก็มีการอบรมสมาชิกใหม่สมาชิกใหม่ก็เข้าเป็นเกษตรกรที่มีความประสงค์อยากจะเป็นสมาชิกสหกรณ์ ก็เลยต้องมีการอบรมเพื่อให้เข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ของสมาชิก นะครับในเรื่องของการปฏิบัติตนในสหกรณ์ก็ดีหรือในการทำกิจกรรมของสหกรณ์ต่างๆด้วยนะครับ
มื้อนี้ที่เฮามาได้ความรู้เรื่องหนึ่งของสมาชิกเนาะบทบาทหน้าที่ของสมาชิกและสหกรณ์นี่มีหน้าที่หยังที่เฮาเป็นสมาชิกกับสหกรณ์ ความคาดหวัง ก็คือ อยากเป็นสมาชิกสหกรณ์หนึ่งจะมีทุนไป แบบว่า ไอ้สร้างรายได้ให้เจ้าของเพราะว่าเฮายืมเงินไทบ้านมันบ่ได้เพิ่นถามเช้าถามแลงแล้วก็นอกระบบอัตราดอกเบี้ยสูง
จากสถานการณ์โควิดในช่วงที่ผ่านมา อีกทั้งราคาปัจจัยการผลิตเช่นปุ๋ยเคมีที่สูงขึ้น ทำให้เกษตรกรต้องไปกู้ยืมเงินจนเป็นปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือน ส่งผลกระทบต่อภาพรวมในระบบเศรษฐกิจของประเทศ การสร้างความเข้าใจให้กับสมาชิกสหกรณ์รายใหม่ ให้เข้าใจในหลักการสหกรณ์จึงเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับทั้งตัวสมาชิกใหม่ และการดำเนินงานของสหกรณ์ที่จะเกิดขึ้น
คือจริงๆด้วยภารกิจของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับต้องการที่จะให้สหกรณ์มีความเข้มแข็งแล้วก็สมาชิกเนี่ยมั่งคั่ง เพื่อปี 2570 ก็คือสหกรณ์อยู่ได้สมาชิกอยู่ได้ อย่างแรกที่ศูนย์เรากำลังพิจารณาคือทำอย่างไรก็ได้ครับที่จะให้สมาชิกมีรายได้ ตอนนี้เรามีรายได้รายวันรายสัปดาห์รายปีนะครับ อย่างกรณีรายวันก็คืออย่างที่เห็นตรงนี้ก็คือเตาเผาถ่านแบบไร้ควัน ซึ่งก็เป็น การพัฒนาของสหกรณ์แห่งนี้แหละครับเขาเริ่มต้นขึ้นมาแต่เราไปพัฒนาระบบการเผาไหม้ที่ไม่ไปรบกวน ชาวบ้านเขาใกล้เคียงนะครับก็ตอนนี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ขยันขยันหน่อยก็วันหนึ่งก็ได้ประมาณ 400-500 บาทต่อครัวเรือนนะครับ
การร่วมกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อแก้ไขความเดือดร้อนในการประกอบอาชีพของสมาชิก และช่วยยกฐานะความเป็นอยู่ของสมาชิกให้ดีขึ้น เป็นจุดมุ่งหมายในการรวมกลุ่มสหกรณ์ซึ่งหากสมาชิกสหกรณ์รายใหม่มีความเข้าใจและปฏิบัติตามข้อกำหนดของสหกรณ์จะทำให้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ในอนาคต ทีมข่าว NBT KhonKaen รายงาน